อ่ะลูกค้าพอดีได้4ประตูมาคันหนึ่งเดี๋ยวขอลองขับก่อนโอเค มาขึ้นมาลองขับกันก่อน โอเค เปิดแอร์ ครับอันนี้ก็จะเป็นแมนนวลนะก็หน้าภายในน่าจะเดิมๆเลยนะ อันนี้เป็น 2.5 ตัว G นะครับ เป็น 2.5 ก็เอารถมาลองนิดนึง มาดู feeling กัน เข้าเกียร์โอเคนะครับไม่มีกระตุกไม่มีกระตุก เกียร์นิ่มอยู่ โช้คเชิกดีโช้คดี ช่วงล่างดี เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เจอคนสวยด้วย โช้คดีครับโช้คโอเคนะครับไม่ใช่นิ่มเหมือนเรือ อันนี้รถไม่ใช่เรือ โอเคก็ได้อยู่นะ4ประตู 2.5 ตัว G นะครับตัวนี้ก็400,000 กลาง 400,000 ต้นสิ 400,000 ต้นไม่ 400,000 กลาง ขายคันเก่าไปก็ 400,000 กลางแหละ คันเก่ามันปี 13คันนี้ปี 12 ตัวนี้ 400,000 ต้นครับ ผ่อนเดือนละ 7,000 กว่า 7,000 ไป โอเคครับ ก็คันนี้ก็ผ่อนเดือนละ 7,000 ไปปลายๆนะครับผ่อนเต็มสัญญานะ 7,000 ไปปลายๆ5 เดือนแรกก็จะผ่อนเดือนละ 5,000 ไปปลายๆคือ 5 เดือนแรกเรามีโปรช่วย 10,000 บาท นะครับ 2,000 5 เดือนก็จะเป็น 10,000 บาท นะวันนี้ก็มาลองขับรถนิดนึง เวลาจะเทรรถจะอะไรก็จะได้บอกลูกค้าได้เต็มที่ นะครับ เนี่ยก็โอเค มาลองรถแล้วก็โอเคแอร์เย็นปกติภายในเดิม โอเคโอเค โอเคอยู่เยี่ยมเยี่ยม
Give it to me like.
I love you.